สนับสนุนโดยกระเป๋า Forjune กระเป๋าสายมูกึ่งแฟชั่น เรื่องเล่าก่อนนอน ภูมิใจเสนอ คาราวานขายควายนายฮ้อยเจียง ตอน ปอบพ่อใหญ่เหลืองตามมา เช้ามายังไม่ทันแสงอาทิตย์จะขึ้นพ้นขอบฟ้า แสงคบเพลิงสว่างจ้า เสียงสับเนื้อดังสนั่นป่า ดูท่าคงกินกันตั้งแต่เมื่อคืน ยังไม่ทันได้นอน จนกระทั่งสาย ทุกคนกินอาหารเช้าอันสุดแสนพิเศษกันจนอิ่ม โอ้ย นายฮ้อย ข้าขอตัวไปปรืดก่อน กินเนื้อดิบไปเยอะ <laughs> เสียงนายเหลี่ยมพูด พร้อมทั้งรีบหยิบเสียมเดินเข้าป่าไป รีบไปรีบมานะ อย่าไปไกลนัก เสียงนายฮ้อยตะโกนไล่หลัง ในขณะที่นายเหลี่ยมปลดทุกข์ใกล้จะเสร็จอยู่นั้น นายเหลี่ยมได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้ดังแกลก จึงหันมองตามสัญชาตญาณ นายเหลี่ยมเห็นแวบๆ เห็นว่าเป็นชายแก่ ห่วย ไผมาแอบเบิ่งกูขี่วะ นายเหลี่ยมบ่นออกมาเบาๆขณะกำลังเช็ดก้น แล้วรีบฝังทับสิ่งปฏิกูลก่อนจะรีบเดินออกมาจากบริเวณนั้น เมื่อนายเหลี่ยมเดินถือเสียมออกมาจากป่า ทุกคนก็เก็บข้าวของขึ้นเกวียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้าว เอ็งเกือบมาไม่ทันนะเหลี่ยม พวกข้ากำลังจะออกเดินทางพอดี ลืมเอ็งไปเลย <laughs> เสียงลุงมาพูด อ้าว ถ้าออกมาช้ากว่านี้จะทิ้งกันว่างั้น เสียงนายเหลี่ยมพูดพร้อมทั้งเดินมาถึงกลุ่มคาราวานพอดี อ้าว แล้วทำไมทำหน้าเหลอหลาอย่างนั้นล่ะเหลี่ยม ข้าล้อเล่น เสียงลุงมา เปล่า ฉันเห็นใครไม่รู้ ไปแอบดูตอนฉันกำลังปรืดอยู่ ใครจะไปดูเอง <laughs> เสียงลุงมาและอีก 2-3 คน หัวเราะออกมาอย่างขบขัน เพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครเดินออกไปจากกลุ่มคาราวานในตอนนั้น นอกจากนายเหลี่ยมเพียงคนเดียว ทุกคนจึงคิดว่านายเหลี่ยมคงจะกินมากเกินไป และแล้วการเดินทางก็เริ่มต้นอีกครั้ง 15 คนควาย 40 กว่าตัว ก็เดินทางต่ออย่างมีความหวัง เพราะคนข้างหลังยังรอพวกเขาอยู่ ทั้งการกลับมาที่ปลอดภัยของพวกเขา และทั้งความเป็นอยู่ที่จะดีขึ้นมาอีก หลังจากที่พวกเขากลับไปหาครอบครัว เสียงกระดิ่งควายดังไปตลอดเส้นทางในป่า กระรอกกระแตพวกแย้ ต่างตื่นตกใจวิ่งหนีกันจ้าละวัน เมื่อทั้งขบวนเดินผ่านเข้าไปใกล้ หนังสติ๊กถูกใช้งานเสียงดังเปาะ เมื่อไอ้จ่อยยิงลูกกลมๆเล็กๆด้วยดินเหนียวที่มันปั้นมากับมือตากแห้งจนแห้งดี ถูกยิงออกไปด้วยหนังสติ๊ก แม่นซะด้วย กิ้งก่าตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กตกลงมาจากต้นไม้ นอนขาชี้เด มันบาดเจ็บและกำลังมึนงงจากแรงกระแทก กิ้งก่าตัวน้อยหนีไม่ทัน ไอ้จ่อยวิ่งไปตะครุบไว้ เป็นอาหารของกูซะกะปอม เสียงไอ้จ่อยมันพูดพลางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ราวกับว่าการยิงโดนกิ้งก่าในครั้งนี้มันได้เหรียญทองโอลิมปิก นายเหลี่ยมรู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆเหมือนกับว่ามีใครกำลังจ้องมองมาที่แผ่นหลังของเขา ทั้งๆที่ปกติเขาก็เดินอยู่เกือบด้านหน้าขบวน แบบนี้เช่นทุกวันแต่ไม่เหมือนในวันนี้ เขากลับพะว้าพะวงรู้สึกเหมือนมีใครแอบจะลอบยิงเขาจากทางด้านหลังยังไงอย่างนั้น อยู่ๆเมื่อทุกคนกำลังก้าวขาเดิน นายเหลี่ยมที่ระมัดระวังตัวตามสัญชาตญาณ เขาเดินไปและหันมองข้างหลังบ้างเป็นระยะ แต่การหันไปข้างหลังในขณะเดินในครั้งนี้ มันทำให้เขาเห็นชายแก่คนหนึ่ง เดินตามหลังขบวนพวกเขามาไกลๆ นายเหลี่ยมเห็นชายแก่คนนั้นเขาก็ต้องรีบหลบ เขาเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกกลัวมากเพราะถึงแม้จะเห็นในระยะไกลก็ตาม แต่นายเหลี่ยมก็ยังจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นชายที่แอบดูเขาตอนที่นั่งปลดทุกข์ นายเหลี่ยมจึงรีบสะกิดบอกคนข้างๆคือไอ้จ่อย แล้วไอ้จ่อยก็รีบเดินเร็วไปบอกนายฮ้อยเจียงถึงเรื่องผิดปกติที่เกิดขึ้น นายฮ้อยเจียงรับรู้แต่บอกนายเหลี่ยมไปเบาๆว่าให้ทำตัวตามปกติ ทำเหมือนว่าไม่รู้ไม่เห็นใครสะกดรอยตามมา เพื่อไม่ให้คนที่ตามมาแตกตื่นและเผ่นหนีไปเสียก่อน และเมื่อถึงจุดแวะพักอีกครั้ง นายฮ้อยจึงพูดบอกกับนายเลิศเบาๆว่า มีคนแอบตามมา และให้นายเลิศมือขวาฝากม้าไว้กับลุงมาเพราะแกคุ้นเคยกับม้าของนายเลิศดีกว่าคนอื่นๆหลังจากนั้นนายเลิศก็แอบยืนอยู่ที่พุ่มไม้ระหว่างทาง และอีกหนึ่งคือนายเผา ทั้งสองคนรอให้ขบวนคาราวานเดินผ่านไปก่อน แล้วก็สังเกตดูก็เห็นชายแก่เดินออกมาจากพุ่มไม้ ทำท่าทางลับๆล่อๆแลบลิ้นเลียริมฝีปากไปมาก่อนจะรีบสะกดรอยตามกลุ่มคาราวานไป แต่เหมือนชายแก่ไม่ทันเห็นทั้งสอง เมื่อเดินเข้ามาใกล้มากแล้ว ชายทั้งสองจึงแสดงตัวหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นยิงยกมือขึ้น ชายแก่ตกใจหยุดชะงัก ค่อยๆหันหน้ามาเพราะกำลังจะเดินผ่านไปแล้วเชียว อ้าวพ่อใหญ่เหลืองแอบตามพวกเรามาทำไม พ่อใหญ่ต้องการอะไรเสียงนายเลิศ ยังไม่ทันที่พ่อใหญ่เหลืองจะตอบ นายเผาก็พูดขึ้นมาอีกว่า ไหนบอกว่าป่วย แบบนี้หลอกกันชัดๆ ต้องการอะไรบอกมาตรงๆดีกว่า พ่อใหญ่เหลืองไม่พูด ในตอนนี้เขายืนนิ่งงัน และไม่ขยับตัวใดๆกลุ่มคาราวานนำขบวนด้วยนายฮ้อยเจียง สังเกตเห็นแล้วว่า จับคนที่สะกดรอยตามได้แล้ว จึงหยุดขบวนเพื่อรอให้นายเลิศพาคนที่สะกดรอยตามมาหาตน แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิด พ่อใหญ่เหลืองขณะที่ทำท่าเงียบขรึมไม่พูดอะไรและยืนนิ่งๆอยู่ อยู่ๆแกก็วิ่งเร็วปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลนัก ปีนขึ้นต้นยางนาที่สูงละลิ่วปราศจากกิ่งก้านระหว่างลำต้น มีพ่อใหญ่เหลืองปีนขึ้นไปด้วยความรวดเร็วราวกับไม่ใช่มนุษย์ และตอนนี้ก็ปีนขึ้นไปเกือบจะถึงกลางลำต้นแล้ว นายเลิศผู้มีวิชาอาคมพอตัวกำลังยืนครุ่นคิดก่อนจะพูดขึ้นว่าปอบ นายเผาตกใจในท่าทีของพ่อใหญ่เหลืองอยู่แล้ว แต่ก็ต้องตกใจซ้ำเข้าไปอีกเมื่อได้ยินเสียงนายเลิศพูด แต่ก็ยังเอ่ยถามนายเลิศออกไปว่า ยิงเลยไหมเลิศ นายเลิศตอบยังก่อน แล้วนายเลิศก็รีบบอกให้นายเผาวิ่งไปบอกนายฮ้อยเจียงให้มาช่วย นายเผาวิ่งเร็วในทันที ในขณะนั้นพ่อใหญ่เหลืองก็ถึงปลายยอดแล้ว นายเลิศล้วงเอากระสุนเงินในย่ามออกมา ซึ่งมันปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว นายเลิศเอากระสุนมาพนมมือ ยกมือขึ้นท่วมหัวก่อนจะถอดกระสุนธรรมดาออก แล้วใส่กระสุนอาคมเข้าไปแทน เล็งปืนไปทางพ่อใหญ่เหลือง ถึงแม้จะอยู่ปลายยอดต้นยางนาที่สูงละลิ่ว จนมองเห็นร่างนั้นเล็กเกือบเท่าลิงก็ตามเพราะอยู่ไกลมาก ตอนนี้ท่าทีของพ่อใหญ่เหลืองยังนิ่ง ดูไม่ออกว่ากำลังทำอะไร แล้วหมาพร้อมมีคนบังคับเป็นนายฮ้อยเจียงก็วิ่งตะบึงมาถึงพอดี เมื่อมาถึง นายฮ้อยเจียงไม่ถามอะไรมาก เพราะนายเผาได้บอกไปหมดแล้ว นายเลิศเพียงเพิกถอนสายตาจากพ่อใหญ่เหลือง แล้วหันไปมองที่นายฮ้อยเจียง เมื่อตะบึงม้ามาถึงเท่านั้น เมื่อหันมองดูอีกที พ่อใหญ่เหลืองก็หายไปซะแล้ว อ้าวเฮ้ย หายไปซะแล้ว เสียงนายเลิศเอ่ยขึ้นอย่างตกใจ วิชากำบังกาย สังเกตต้นไม้ต้นหญ้ารอบๆใบไม้ด้วย เสียงนายฮ้อยเจียง ปอบอาคมซะด้วยสิ เสียงนายเลิศ นายฮ้อยเจียงรีบใส่กระสุนอาคมลงไปในปืนของเขา สังเกตต้นไม้ใบหญ้าที่สั่นไหวดีๆ อย่าให้เล็ดลอดไปได้ ไม่อย่างนั้นกลุ่มคาราวานของพวกเราจะตกอยู่ในอันตราย พูดจบเสียงกระสุนอาคมของนายฮ้อยเจียงก็ลั่นออกไปทางพุ่มไม้ที่อยู่ห่างจากเข้าไปประมาณ 40 เมตร นายเลิศได้ยินเสียงปืนจึงรีบหันไปมองทางปืนที่พุ่งออกไป ตามสัญชาตญาณ แล้วเขาก็ลั่นไกออกอีก เพราะมองเห็นพุ่มไม้สั่นไหวอยู่ข้างหน้า โอ้ย คราวนี้มีเสียงร้องดังขึ้น แต่ยังมองไม่เห็นร่างนั้น นายฮ้อยเจียงรีบวางปืนลง แล้วพนมมือบริกรรมคาถา ไม่นานไม่ถึง1 นาทีก็เห็นร่างพ่อใหญ่เหลืองที่กำลังกึ่งวิ่งกึ่งเดินขากระเพกอยู่ข้างหน้า หยุดก่อนพ่อใหญ่เหลือง เรามาคุยกันก่อน เสียงนายฮ้อยเจียงตะโกนเสียงดังลั่น หวังให้พ่อใหญ่เหลืองได้ยิน แต่ไม่พูดเปล่า นายฮ้อยเจียงไม่ละสายตาจากพ่อใหญ่เหลือง ขณะเอามือล้วงลงไปในย่าม คลำหากระสุนเงินอาคมออกมา ใส่เข้าไว้ในรังเพลิง ขณะพูด พอพูดจบ ใส่กระสุนพอดีก็เล็งปืน เมื่อพ่อใหญ่เหลืองเห็นท่าไม่ดีแล้ว จึงหยุดนิ่ง เมื่อเห็นพ่อใหญ่เหลืองหยุดนิ่ง นายฮ้อยเจียงและนายเลิศ ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ หากขยับแม้แต่ก้าวเดียว ปืนในมือลั่นแน่ เสียงนายฮ้อยเจียง แล้วพ่อใหญ่เหลืองก็หันหน้ามา ยิ้มโชว์ฟันเหลืองก่อนที่จะหัวเราะเสียงดังออกมา เฮือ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 แล้วหายไปอีกครั้ง หายไปแล้วนายฮ้อย เสียงนายเลิศ เร็ว รีบไปดูที่กลุ่มคาราวานของพวกเรา เสียงนายฮ้อยเจียงพูดพร้อมก้าวเท้าวิ่ง ทั้งสองวิ่งยังไม่ถึงขบวนคาราวาน ก็มีเสียงเอะอะโวยวายเกิดขึ้น เมื่อนายฮ้อยเจียงและนายเลิศวิ่งไปถึง ก็เห็นคนมุงดูนายเหลี่ยมที่ล้มลงและหมดสติไป ไม่นานนายเหลี่ยมก็ลุกขึ้นนั่ง แต่ยังหลับตาอยู่ ครู่ต่อมาตัวก็สั่นเทาพูดไม่เป็นศัพท์ภาษา นายฮ้อยเจียงวัย 41 ผู้เรืองวิชาอาคม รูปร่างสูง 180 เซนติเมตร ผิวสองสี เพิ่มเติมคือเขามีเขี้ยวหมูตันที่แขวนไว้ที่เอวตลอดเวลา ทุกคนถอยออกไป เสียงนายฮ้อยเจียงพูดออกมา น้ำเสียงและท่วงท่านั้นทำให้คนที่ได้ยินรีบถอยกรูกันออกไปทันที อาจเป็นด้วยลักษณะท่าทางที่น่าเกรงขาม และความเด็ดขาดของนายฮ้อย หรือไม่ก็ด้วยสถานการณ์ จึงทำให้ทุกคนรีบถอยกรูดออกไป หรือไม่ก็เป็นที่ทั้งสองอย่างที่กล่าวมารวมกัน นายฮ้อยเจียงผู้มีดวงตาคมคิ้วเข้มกำลังล้วงมีดอาคมออกมาจากย่าม เขาท่องคาถาเงมงำเงมงำ วางมีดทาบลงที่หน้าผากนายเหลี่ยม ที่ตอนนี้มีนายเลิศประคองและคอยจับไว้ มีดอาคมนั้นวางทาบลงไปที่หน้าผากเพียงเบาๆเท่านั้น นายเหลี่ยมก็ดิ้นพล่านกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เหมือนเขากำลังได้รับความเจ็บปวดอย่างมหันต์แต่แล้วนายเหลี่ยมที่หลับตาพนมมือสั่นเทาก็ท่องคาถาเข้าสู้ แล้วนายเหลี่ยมก็ล้มลงไปพร้อมกับความผิดปกติอะไรบางอย่าง นายฮ้อยเจียงผู้ที่ฉลาดไหวพริบดีบวกด้วยมากประสบการณ์ในการต่อสู้เขาสังเกตใบไม้แห้งรอบๆตัวที่เคลื่อนไหว ก็รู้ทิศทางของคนที่ใช้วิชากำบังกายแล้ว นายฮ้อยเจียงตั้งสติ พนมมือท่องคาถา ขณะที่กำลังพึมพำพึมพำอยู่นั้น อยู่ๆไอ้รอดก็มีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไป เขาทำตาขวางเหมือนเคียดแค้นใครมากมายก่อนจะวิ่งไปแย่งขวานออกมาจากมือลุงมา แล้วรีบวิ่งปรีเข้าไปหานายฮ้อยเจียงพร้อมฟาดขวานลงไป ที่หลังของนายฮ้อยเจียงทันที ไม่มีเสียงของขวานที่ฟันเข้าเนื้อ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงดังตุบเบาๆ ขวานนั้นกลับกระเด็นหลุดออกจากมือไอ้รอด พร้อมไอ้รอดนั้นล้มลงไม่เป็นท่า แล้วนายฮ้อยเจียงก็หายวับจากสายตาทุกคนเอาดื้อๆ พวกเขาเห็นเพียงใบไม้แห้งที่ขยับออกห่างไปเรื่อยๆ เป็นก้อนกลมขนาดใหญ่สองก้อน สังเกตจากการเคลื่อนไหวของใบไม้ ถัดออกไปเป็นป่าหญ้าคาสูงเท่าเอว ก็เห็นใบหญ้าคานั้นเคลื่อนไหวสองข้างขนานกัน ใบหญ้าคาเคลื่อนไหวอยู่ไม่นานนัก ทุกคนก็ต้องตะลึงเมื่ออยู่ๆ ปรากฏร่างของพ่อใหญ่เหลืองนั่งลงพนมมือ ข้าไหว้ละ ไว้ชีวิตข้าเถิด นายฮ้อยเจียง เมื่อพ่อใหญ่เหลืองพูดจบ ร่างของนายฮ้อยเจียงก็ปรากฏขึ้นในท่ายืนที่สง่างาม แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะเก๊กท่า แต่ด้วยบุคลิกท่าทางที่ดูสง่างาม และติดตัวมาอย่างเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายในสมัยก่อน ไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่ เมื่อพูดออกไปแล้วก็ย่อมเชื่อถือได้ ข้าจะไม่ตามขบวนนายฮ้อยอีก อโหสิกรรมเถอะนายฮ้อย ได้ แต่พ่อใหญ่เหลืองต้องยอมให้ข้าถอดวิชาอาคมในร่างของพ่อใหญ่เหลืองออกให้หมด คำพูดอันเด็ดขาดของนายฮ้อยเจียง ถึงแม้ปอบพ่อใหญ่เหลืองจะไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ก็พอสัมผัสได้ว่ามันแฝงไปด้วยความเด็ดขาด ยากที่จะต่อรองได้ สถานการณ์เงียบ ทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งงันอยู่สักครู่ รวมทั้งกลุ่มคนในขบวนคาราวานก็เช่นกัน แววตาคมเข้ม แต่ส่อประกายความเด็ดขาด และความเก่งกาจนั้น ทำให้พ่อใหญ่เหลืองไม่อาจทำและพูดสิ่งใดๆได้ นอกจาก ข้ายอม ข้ายอมแล้วนายฮ้อย แล้วสีหน้าแววตาของนายฮ้อยเจียงก็เปลี่ยนไปจากเมื่อครู่ เขาเอามือขวามาทาบวางไปที่หน้าผากพ่อใหญ่เหลือง พร้อมบริกรรมคาถา ตอนนี้พ่อใหญ่เหลืองกลายเป็นปอบที่ไร้ซึ่งวิชาอาคมใดๆ รีบไปซะ สิ้นเสียงที่น่าเกรงขามนั้น พ่อใหญ่เหลืองก็วิ่งช้าขากระเพลกหลบหนีเข้าป่าไป นายฮ้อย ปล่อยไปได้ยังไง เสียงลุงมา พ่อใหญ่เหลืองหมดสิ้นวิชาอาคมทุกอย่างไปแล้ว พวกเราออกเดินทางกันต่อเถอะ สิ้นเสียง เจ้าของควายก็รีบวิ่งไปต้อนควายที่ปล่อยให้กินหญ้าในเมื่อครู่ เพื่อออกเดินทางกันอีกครั้ง โปรดติดตามตอนต่อไป